สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เราคิดว่าเราทำอะไรได้เราก็เลยเริ่มทำทันทีอะไรเงี้ยครับมันมันเกิดจากว่าผมว่าถ้าเกิดคนไทยทุกคนคิดว่าแบบเหมือนกับถ้าเกิดเราช่วยอะไรกันได้ก็ช่วย
อ่า เนาะ
มันก็จะทุกอย่างจะเดินไปได้จิตอาสา
อ่า
.care จริงๆมันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มนี้เป็นเหมือนเครื่องมือฮะให้คน connect กันได้ครับคือมันเป็น
ค่ะ
คือคนสามารถมาใช้เครื่องมือนี้ได้ครับจริงๆเราช่วยให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือกับคนที่ช่วยได้ครับเห็นกันแล้วก็ช่วยกันได้ง่ายขึ้นสิ่งที่แดงเป็นเขียวเกิดจากอาสาสมัครในระบบเนี่ย ผมพูดได้เลยว่า เก้าสิบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมดที่เป็นอาสาสมัครนะตอนนี้มีอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าคน
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวัลย์สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสถานการณ์ที่ยังต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ค่ะ จากโควิดนั่นเอง สถานการณ์ของโควิดค่ะ ทำให้พวกเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องลบและเรื่องบวกค่ะ โดยน้ำใจของคนไทยและความช่วยเหลือต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เรายังเห็นได้อยู่นะตอนนี้ สำหรับในสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องน้ำใจของคนไทยและความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ จากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ขยับเป็นหลักหมื่น และปัญหาในการเข้าถึงการรักษาผู้ที่รอการรักษามีจำนวนที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งจำนวนผู้เสียชีวิต จุดเริ่มต้นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ เกิดจากความช่วยเหลือตอนแรกเป็นเรื่องการส่งผู้เสียชีวิตขึ้นสวรรค์ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ผู้คนที่เกี่ยวข้องก็พัฒนาสู่แพลตฟอร์ม สร้างช่องทางความช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยโควิด ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็คือจิตอาสา .care ค่ะ เป็นพื้นที่ที่ผู้ป่วยและจิตอาสาสามารถมาเจอกัน แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันได้ค่ะ ก็วันนี้เราอยู่กับทีมที่พัฒนาแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จิตอาสากับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือกรณีของการเจ็บป่วยโควิดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราคุยกับทีมงานจิตอาสา .care นะคะ อยู่ที่นี่แล้วนะคะ มีคุณนนท์ คุณวิว แล้วก็คุณมาร์ชนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ที่เปิดดูจิตอาสา .care ค่ะ เห็นแบบเอ่อมีทั้งที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ เข้าไปช่วยเหลือแล้วใช่ไหมคะ มีหมุดสีแดงสีเขียวใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีมีรอช่วยเหลืออยู่ ตอนนี้หมุดสีแดงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
คือคือจะเห็นว่าตอนแรกที่ออกไปครับทั้งหมดก็จะเป็นสีแดงครับเพราะว่าตอนนั้นก็คือมาผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจะเยอะมากมีตอนที่พีคๆคือประมาณ ห้าพัน ห้าพัน จุดนะสีแดง แล้วก็จะเห็นว่ากำลังของคนที่มาช่วยกันฮะคือเวลาจุดไหนที่คนเข้ามาช่วยมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ
โอ้โห
ก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีเขียวเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ฮะเขียวกับแดงอัตราส่วนอยู่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ เราเริ่มต้นจากอะไรคะใครเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ลงมือทำคนแรกค่ะ
ครับจริงๆก็ โจทย์เริ่มมาจากกลุ่มมีกลุ่มพี่ๆวิศวกรไทยไฟโควิดนะฮะก็เป็นพี่วิศวกรอาวุโสรวมกลุ่มกันที่จะช่วยช่วยเหลือประเทศไทยในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เขาทำเรื่องกับห้องความดันลบถังออกซิเจนหรือว่าหุ่นยนต์ที่จะช่วยในโรงพยาบาลครับทีนี้ฮะพี่ๆผู้นำกลุ่มเขาก็มีโจทย์เรื่องว่าถ้าเกิดว่าปริมาณผู้เสียชีวิตมากขึ้นอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนะปริมาณวัดที่อยู่ในกรุงเทพก็จะจัดการศพไม่พอเพราะตอนนั้นมีแค่สิบเจ็ดวัดเท่านั้นครับที่ที่อนุญาตจัดการศพได้ครับก็เลยมีการหารือประชุมกันฮะแล้วก็พี่ๆเขาให้โจทย์มาว่าเออจะทำยังไงให้เหมือนกับ
อ๋อ ค่ะ อืม
match resource ระหว่างก็เลยมารวมกันมาเป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับเป็นระบบตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
แพลตฟอร์มจิตอาสา .care เกิดขึ้นเพื่อต่อยอด และก็สร้างแนวทางการช่วยเหลือผู้ติดโควิด ให้กระจายออกไปได้มากที่สุด
คือผมช่วยอธิบายวัตถุประสงค์แพลตฟอร์มครับจริงๆเราช่วยให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือคนที่ช่วยได้ครับเห็นกันแล้วก็ช่วยกันได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นกันตอนนี้ก็คือสมมติว่ามีคนที่เปิดเข้าไปดูฮะแล้วเห็นว่าสีแดงมันอยู่แถวละแวกบ้านเขาเนี่ยหน้าปากซอย
อ๋อ อ่ะ
แล้วเขาอยากจะช่วยเขาแค่กดปุ่มอาสาสมัครสมัครเข้าไปใช้เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเห็นข้อมูลติดต่อแล้วก็สามารถ
ค่ะ
ดำเนินการช่วยเหลือ กันเองได้เพราะฉะนั้น
อ๋อ
สิ่งที่สิ่งที่แดงเป็นเขียวเกิดจากอาสาสมัครในระบบเนี่ย
อืม
ผมพูดได้เลยว่าเก้าสิบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมดที่เป็นอาสาสมัครนะตอนนี้มีอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าคนนะเป็นประชาชน
โหเยอะ
ทั่วไปนะครับก็คือเป็น
เรา
ไม่ได้กลุ่มจัดตั้งอะไรเป็นประชาชนที่แบบเหมือนเขาเห็นละแวกบ้านเขาเดือดร้อนนะฮะแล้วเขาก็เขาก็พยายามช่วยคนหมุดสีแดงครับไม่ใช่จำนวนของผู้ป่วยนะครับหมุดสีแดงคือหนึ่งบ้านที่ที่ต้องการความช่วยเหลือฉะนั้นในหนึ่งหมุดอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
เหมือน เห็น อืม
อือฮึ
ตอนนี้มีประมาณหมื่น
อ๋อ
หมื่นกว่าหมื่นกว่าจุดสีแดงครับที่อยู่ในแผนที่
หมื่นกว่าจุดอ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวกับสีเทาก็คือช่วยเสร็จสิ้นเนี่ยประมาณตอนนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วประมาณหกหกพัน
โอ้
หกพันกว่าจุด
ทีมงานหลายๆคนก็มาช่วยกันคิดช่วยพัฒนาจิตอาสา .care ค่ะ เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็มีมากขึ้น
เราคิดว่าเราทำอะไรได้เราก็เลยเริ่มทำทันทีอะไรเงี้ยครับมันมันเกิดจากว่าผม
อือฮึ
อ่า
ว่าถ้าเกิดคนไทยทุกคนคิดว่าแบบเหมือนกับถ้าเกิดเราช่วยอะไรกันได้ก็ช่วย
เนาะ
มันก็จะทุกอย่างจะเดินไปได้ครับเราเราเพิ่งเริ่มประชุมนะฮะคือวันที่สิบสอง
อ่า
สิบสอง
สิบสองกรกฎาคมครับแล้วก็เสร็จ prototype ออกมาวันที่ประมาณสิบเจ็ดใช้เวลาประมาณ
ใช่ครับประมาณห้าวัน
ห้าวันครับ
ห้าวัน
แล้วก็ในช่วงนั้นก็คือก็เกิดจากการแชร์ไลน์นะครับมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะเยอะมากครับอย่างที่เห็น
แล้วแล้วนี่ถือว่าถือว่าแพลตฟอร์มเราแบบสมบูรณ์หรือยังคะคุณมาร์ท
ตอนนี้ตอนนี้จริงๆมันก็เราก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆครับอย่างอย่างที่บอกเราเดินทางมาประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับเราก็แทบจะอัปเดตแทบเกือบจะวันเว้นวันเลยครับ
อ่า อย่างแพลตฟอร์มอันเนี้ยสามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะเออใช้ได้
ตอนนี้ที่เห็นมีเยอะๆก็มีถึงปัตตานีอะไรที่มี
ทำได้
มี มีภาคใต้ครับตอนนี้สรุปง่ายๆครับก็คือจิตอาสา
อ๋อ
.care จริงๆมันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มนี้เป็นเหมือนเครื่องมือฮะให้คน connect กันได้ครับคือมันเป็น
ค่ะ
คือคนสามารถมาใช้เครื่องมือนี้ได้ครับแล้วเราก็พวกเราเชื่อว่า
ค่ะ
วิกฤตการณ์โควิดที่เกิดขึ้นตอนนี้ฮะ คนทุกคนจะรอดไปไปได้นะฮะถ้าเกิดเราช่วยกันนะคนไทยช่วยคนไทยนี่คือหัวใจ ที่เราจะทำให้ทุกคนหลุดจาก
อืม
สองสาม เดือนนี้ไปได้
วิธีการใช้งานจิตอาสา .care ไม่ยากเลยค่ะ ทีมงานทุกคนเข้ามาร่วมเป็นจิตอาสาได้ช่วยเหลือเท่าที่ตัวเองทำได้ เพราะว่าผู้ติดเชื้อแต่ละรายและแต่ละหมุดสีความต้องการก็แตกต่างกันออกไป
ก็จริงๆพอเวลามีคนขอความช่วยเหลือมาครับเขาก็เข้ามาในระบบแล้วก็ปักหมุดที่อยู่ของตัวเองแล้วก็กรอกข้อมูล
ค่ะ
ที่เขาต้องการความช่วยเหลือครับเราที่เป็นอาสาเข้าไปในระบบนะครับเราก็จะเห็นว่ามีคนขอความช่วยเหลืออยู่ที่ณตำแหน่งนี้นะเราก็กดสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดได้แล้วก็
อืม ค่ะ อ๋อ
เอ่อมันก็จะมีพวกที่ที่อยู่มีข้อความมีเบอร์โทรครับเราก็จะสามารถติดต่อไปที่
อืมอืมอืม
เอ่อผู้ป่วยคนนั้นแล้วก็ เอ่อสอบถามอาการเขาว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาเรียกว่าหมุดทิปหรือช่วยทิปไม่ค่อยมีครับเพราะว่าจริงๆแล้วในระบบมันก็มีเรื่องความความปลอดภัยในระดับหนึ่งซึ่งเราสามารถแทร็กได้ว่า ว่าว่าใครเหมือนกับมาขออะไรพวกนี้เพราะว่าทุกอย่างก็คือเรื่องความปลอดภัยคือเราใช้เบอร์โทรศัพท์กับ
เขาเป็นใคร
โอ ที พี เป็นเป็นเป็นตัวเช็คยืนยันบุคคลนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีแบบใครมาแปลกๆเนี่ยคืออาสาก็จะรายงานเข้ามาแล้วเราก็สามารถแทร็กได้
ตัวยืนยัน
ระดับของความช่วยเหลือค่ะเราเราขีดวงไว้ไหม
ตอนนี้มีทุกรูปแบบเลยครับตั้งแต่แบบเหมือนกับแจกข้าวบางคนก็ที่ผมได้ยินแบบเรื่องราวมาแบบบางคนก็ แค่ดูหมุดแล้วซื้อน้ำกระชายไปแจกกันอะไรเงี้ยอยากทำอยากจะช่วยคนอะไรเงี้ย
ตามกำลังครับ
ไปจนถึงเคสเหลืองก็จะมีพวกกลุ่มที่เขาสามารถแจกยาได้ก็คือเข้ามาแจกนะครับหรือว่าเคสแดงที่หาเตียงก็มีมาปักหมุดเหมือนกันเพราะตอนนี้มีทั้งกลุ่มที่เป็นสบคกทมอะไรพวกนี้ที่ที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็มาช่วยคนที่เป็นต้องการหาเตียงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากช่วยกันพัฒนาแพลตฟอร์มนี้แล้วนะคะ พวกเขายังร่วมไปเป็นจิตอาสาในพื้นที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดด้วยค่ะ ก็คือทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังกันเลยทีเดียว
คุณนนท์เป็นอาสาคนแรกๆของเราเพราะตอนที่เราทำระบบเสร็จ
มีเคสหนึ่งจริงๆเป็นเคสแรกของผมเลยอยู่ตรงสะพานพระนั่งเกล้าพิมพ์มาในข้อความว่าเขา
ค่ะ
เขา ตรวจเจอโควิดที่ทำงานแล้วก็พอเจอเนี่ยนายจ้างก็ให้เขาออกเลยอย่างเงี้ยต้องการความช่วยเหลือเรื่องอาหารอะไรพวกเนี้ยครับผมก็เลยโทรไปถามเขาว่า ก็เช็คก่อนนะครับว่าแบบว่าเป็นคนจริงเป็นอะไรจริงเขาบอกเออเขาเดือดร้อนจริงๆนะเขาแบบว่า เออเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาอยากได้อยากได้ข้าวสารอยากได้น้ำมันอยากได้ไข่ แล้วก็นมผงสำหรับเด็กครับเผื่อว่ามีลูกเล็ก
อ๋อ
ผมก็เลยเนี่ยไปซื้อคู่นี้มาแล้วก็เอาไปให้เขาคือพอมันมีระบบกลางนี้มาเราก็เลยแบบรู้ได้ไงว่า
โอ้
รอบๆเรามีใครที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่บ้างนะ
บางทีอะครับอาสาเขาเขาเข้าไปติดต่อแต่ละเคสนะครับ
อืม
เขาก็จะเขาก็จะเหมือนกับว่าโทรไปแล้วก็จะบันทึกไว้ว่า วันอย่างเช่นวันที่สิบสาม
อืม
เอ่อโทรโทรโทรแล้วไม่รับอะไรเงี้ยครับ วันที่สิบสี่โทรแล้วโทรติดแล้วผู้ป่วยมีไข้สูงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
นี่เขาก็จะใช้วิธีเหมือนกับว่าไปเขียนอยู่ในกล่องกล่องข้อความเพิ่มเติมที่เราเราดีไซน์ไว้ครับ
ค่ะ
นี่เราก็กำลังจะทำเป็นเหมือนกับว่าเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาให้เขามีแชทกันคุยกันได้ในแต่ละเคสอะไรเงี้ยครับรวมถึงตัวหมุดนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนสีเพื่อให้อาสาเขาสามารถเห็นได้ง่ายครับว่าแต่ละเคสเนี่ยมีอาการหนักหรือว่าน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าผมว่าพระเอกของงานนี้ทั้งหมดครับคืออาสาสมัครประชาชนที่เข้ามาเอ่อ
ค่ะ
register ลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปช่วยคนที่ให้จากหมุดสีแดงเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียวนี้ใครจะมาเป็นคนเปลี่ยนให้อะคะหรือว่าตัวหมุดแดงเขาต้องต้องกดเองคะ
อย่างตัวตัวสีเขียวครับก็ตอนนี้ก็จะมีมีทั้งสอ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 งอย่างเลยครับก็มีทั้งอาสาบุคคลทั่วไปครับแล้วก็มีทั้งอาสาที่เป็นแพทย์นะครับที่เขาจะเข้ามาเปลี่ยนสถานะของหมุดนะครับ
อ๋อ ก็คือคนไปเปลี่ยนสถานะก็เป็นจิตอาสาใช่ไหมคะที่เข้าไปรับผิดชอบอืม
ครับแล้วก็มีทั้งที่เป็นแพทย์ด้วยครับอาสาแพทย์อะไรพวกนี้
เป็นความช่วยเหลือของทีมงานจิตอาสา .care คิดแล้วก็ลงมือทำต้นทุนก็คือใจที่อยากจะช่วย แล้วก็ความรู้ความสามารถเข้ามาประกอบกัน และเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเหลือผู้ติดโควิดได้ จากหมุดสีแดงมากกว่าหมื่นจุดในพื้นที่เปลี่ยนเป็นสีเขียว และสีเทาก็คือการช่วยนั้นเสร็จสิ้นลงแล้ว ขณะนี้มีมากกว่า หกพัน จุดค่ะ ในทุกๆวันสีของหมุดเชื่อว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ กลายเป็นสีเทาทั้งหมดในที่สุดได้
ระหว่างที่เราทำนะครับเราก็เห็นเห็นเห็นจุดที่มันเพิ่มขึ้นมาเห็นทั้งจุดที่มันเปลี่ยนไปครับเราก็หวังว่าครับหวังว่าแบบอยากให้จุดจุดสีแดงเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป เรื่อยๆอยากให้จุดที่เคยเป็นสีเขียวเนี่ย ค่อยๆเป็นสีเทาที่มันค่อยๆให้มันปิดเคสไปอยากให้ตัวระบบเนี่ยครับช่วยชีวิตของคนเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ
ว่าเราใช้ชั่วโมงที่เรามาด้วยช่วยกันทำเนี่ยก็คือเป็นการอุทิศให้กับทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้อะไรอะ ถ้าเกิดอยากจะช่วยอะไรเงี้ยก็คือไปช่วยกันคนที่เป็นหมุดแดงครับ
ความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นเท่าที่เรามีกำลัง มีแรง มีสติปัญญา จะสามารถทำให้คนไทยทุกคนรอดพ้นจากวิกฤตโควิดได้ค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับจิตอาสาทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราเองก็ใช้ความถนัดไปช่วยสร้างสังคมให้เติบโตค่ะ ล่าสุดนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงก็ได้ไปเป็นอาสาสมัครเพื่อที่เข้าโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนักข่าวเยาวชนต้นกล้านิวส์รุ่นที่หนึ่งของปีนี้ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนด้วยค่ะ ใครที่สนใจในเรื่องนี้นะคะ สัปดาห์หน้าต้องติดตามค่ะ อยากจะเป็นมืออาชีพก็ต้องมาอยู่กับมืออาชีพอย่างพวกเรานะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
ลองจินตนาการสิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้ยโลกเราจะเป็นยังไง โลกสวยเป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ จี ซี ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้ไปดูแนวทางให้เด็กๆได้เรียนออนไลน์ที่บ้านอย่างมีสุขภาวะที่ดี มีกิจกรรมทางกายเพียงพอค่ะ ในงานเสวนาออนไลน์ที่จัดขึ้นเพื่อดูแลเด็กๆในช่วงเรียนออนไลน์ค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่คลี่คลายทำให้หลายโรงเรียนในพื้นที่ควบคุม ยังต้องใช้รูปแบบการเรียนออนไลน์เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของนักเรียนและบุคลากรโดยเด็กๆต้องปรับตัวตั้งแต่ตื่นนอนไปจนถึงเข้านอน ทำให้เด็กๆถูกผลกระทบด้านสุขภาพที่เกิดจากการเรียนออนไลน์ ผลการสำรวจพบ แปด ปัญหาสุขภาพในช่วงเรียนอยู่ที่บ้าน ทั้งเด็กๆปวดตา ปวดเมื่อย ปวดหลัง เครียดและกังวลใจ การบ้านเพิ่มขึ้นทำให้พักผ่อนน้อยลง เบื่อไม่อยากเรียน มีกิจกรรมทางกายออกกำลังกายน้อยลง สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยและขาดสมาธิ รวมทั้งรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาประเด็นสุขภาพเหล่านี้ยังไม่ถูกพูดถึงมากนัก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย ทีแพค สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล จัดการเสวนาออนไลน์ทราบแล้วเปลี่ยน แนวทางส่งเสริมสุขภาพเด็กช่วงเรียนออนไลน์ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนร่วมหาทางออกที่ดีที่สุด ให้เด็กได้เรียนออนไลน์ที่บ้านอย่างมีสุขภาวะที่ดี มีกิจกรรมทางกายเพียงพอ
เราเอาเสียงสะท้อนครับที่ทาง ที แพค ของเราได้ไปเปิด Clubhouse แล้วก็ฟังเสียงสะท้อนจากเด็กๆพบว่ามีปัญหาทางสุขภาพที่เราค้นพบอยู่แปดเรื่องเวลานั่งนานๆแล้วปวดหลังปวดตาปวดเมื่อยไปหมดนะครับเด็กๆก็พูดเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ในประเด็นที่รองลงมาก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตและความกังวล ประเด็นที่สามเรื่องฮอตฮิตคือจำนวนการบ้านที่มีมากยิ่งขึ้น บางส่วนมีความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากเรียนนะครับ บางส่วนรู้สึกว่าตัวเองได้เคลื่อนไหวร่างกายมีกิจกรรมทางกายน้อยลงนะครับ และก็ประเด็นที่น่าสนใจอีกสองประเด็นก็คือเรื่องของสมาธิของเด็กที่เขาบอกว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อต่อการที่จะไปเรียนนะครับ รวมถึงเรื่องของการรับประทานอาหารที่ไม่ตรงต่อเวลาด้วย
ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส แลกเปลี่ยนในงานเสวนานี้ว่าพ่อแม่สามารถนำการบ้านมาประยุกต์กับงานบ้านในการสอนลูกได้โดยให้เด็กได้เล่นโดยที่ไม่รู้ว่านี่คือการบ้านเพราะทุกพื้นที่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ครูสามารถปรับการเรียนให้มีช่วงขยับร่างกายเล่นเกมซึ่งสอดคล้องกับองค์การอนามัยโลกที่แนะนำว่าต้องขยับตัวให้ได้อย่างน้อยวันละ หกสิบ นาที
สถาบันประชากรเนี่ยก็เก็บข้อมูลกับเราเนี่ยนะครับพบว่าการนั่งนานๆเนี่ยมันมันเยอะขึ้นนะขึ้นไปสิบสี่ชั่วโมงนะครับนะครับแล้วก็ ในเวลาที่นั่งนานๆเนี่ยมันเป็นเวลานั่งอยู่หน้าจอนี่เยอะนะครับแล้วเลยทำให้ ภาพรวมของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายในเด็กเนี่ยนะครับน้อยลงอย่างชัดเจนองค์การอนามัยโลกบอกว่าต้องขยับให้ได้อย่างน้อยเนี่ยวันละหกสิบนาทีใช่ไหมหกสิบนาทีเป็นอย่างน้อยเราสามารถปรับรูปแบบทำให้เด็กขยับได้นะครับครูสามารถจะทำให้เด็กเนี่ยไม่ต้องนั่งเรียนได้นะนะครับถ้าครูได้เปลี่ยนวิธีการสอนนะฮะได้เล่นเกมให้ลุกนั่งลุกขยับเนี่ยนะฮะจากที่เรียนสี่สิบนาทีเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งนะ ที่เขาจะได้ทดเวลาว่าช่วงได้ขยับนะช่วงพักเบรกเนี่ยเด็กได้ขยับเดินวิ่งเล่นบ้างไปเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ แล้วพอเรียนเสร็จนะ เราสามารถใช้กิจกรรมในบ้านนะช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะพวกนี้มันได้ขยับนะหรือถ้ามีโอกาสไปเล่นกีฬา
รองผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวบอกว่าการแก้ปัญหานอกจากเครื่องมือที่จะทำกิจกรรมต่างๆแล้วหัวใจสำคัญคือปฏิสัมพันธ์ของพ่อแม่ที่ต้องอยู่กับลูกในเชิงบวกเด็กจะเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวซึ่งต้องเริ่มจากพื้นที่ที่บ้านก่อน
แต่หัวใจสำคัญที่เมื่อกี้อาจารย์ไพโรจน์เล่าเนี่ยค่ะประเด็นมันกลับมาอยู่ที่ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัวอย่างแรกเลยพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก เป็นตัวอย่างในเรื่องของการเรียนรู้เป็นตัวอย่างในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พ่อแม่มีหน้าที่ต้องจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านเพื่อให้ลูกเนี่ยได้มีดูแลสุขภาพได้ตัวอย่างเช่นจะให้ลูกออกกำลังกายก็อาจจะต้องมีที่กระโดดเชือก หรือว่ามีจักรยานอย่างแรกคุณครูก็อาจจะต้องสอดแทรกในเรื่องของสุขภาพลงไปในการเรียนการสอนแล้วก็เป็นเรื่องของนโยบายการจัดตารางเรียนให้มันมีความเหมาะสมถ้าเกิดเราจะเน้นเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็คงต้องกลับมาในเรื่องของสื่ออีกอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะถ้ามองไปมันก็คงจะต้องไปจัดการทั้งระบบเหมือนกัน
นอกจากนี้ยังมีการจัดทำคู่มือกิจกรรมทางกายประจำบ้าน สามารถปฏิบัติง่ายๆที่บ้าน และเหมาะกับแต่ละช่วงวัยในชีวิตวิถีใหม่ ผู้สนใจดาวน์โหลดคู่มือกิจกรรมทางกายประจำบ้านได้ที่ เอช ที ที พี เซมิโคลอน สแลช สแลช เอส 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 ดอท เน็ตเวิร์ก สแลช เอ เอ็ม บี เก้า เอ็ม ซึ่งจะเป็นคู่มือช่วยสร้างการเรียนรู้สำหรับเด็กในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และติดตามเรื่องการอ่านข่าวสารการฟังข้อมูลต่างๆ อย่างที่ไม่ถูกหลอกนะคะ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุค่ะ ที่หลายคนเนี่ยค่ะ ก็ก้าวให้ทันยุคดิจิทัล มีการติดตามข่าวสารในยุคนี้ ในหลายแง่มุมเลยทีเดียว แต่บางครั้งนะคะ ก็อาจจะถูกหลอกลวงได้ค่ะ ไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันเลยค่ะ การเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีผลต่อประชาชนเป็นอย่างมาก ท่ามกลางการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง เนื่องจากข้อมูลที่เสนอในแต่ละวันทั้งเรื่องการเฝ้าระวังติดตามและศึกษาสถานการณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองติดเชื้อ คือสิ่งสำคัญที่ประชาชนมีความสนใจเป็นอย่างมาก แต่โลกดิจิทัลในยุคนี้มีการส่งข้อมูลอย่างง่ายดายและรวดเร็ว บางข่าวอาจถูกบิดเบือนไม่เป็นความจริง ทำให้เกิดผู้หลงเชื่อเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัย
สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเรื่อง รู้ทันสื่อของผู้สูงอายุเราเนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราเจออะไรบ้าง จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยผู้สูงอายุเราก็เป็นเป้าหมายของสื่อ ในการที่จะ ตกเป็นเหยื่อของสื่อที่ใช้การสื่อสารเพื่อหลอกลวง พวกเรามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆการใช้ผลิตภัณฑ์การซื้อของการหลอกเอาเงินถ้าเราเจอปัญหานี้แล้วในพื้นที่ในชุมชนเราแล้วเนี่ยพวกเราคณะทำงานหรือผู้สูงอายุของพวกเราเนี่ยจะมีส่วนในการแก้ปัญหานี้ยังไงนะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของผู้สูงอายุเฉลี่ย สี่ ชั่วโมงต่อวัน แอปพลิเคชันที่ใช้มากที่สุดคือ ไลน์ Facebook มีการส่งข้อความทั้งรูปภาพและวิดีโอ ใช้เพื่อความบันเทิงคลายเหงาติดต่อลูกหลานได้ง่าย สั่งสินค้าออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่มักหลงเชื่อโฆษณาหลอกลวง และที่เห็นได้ประจำคือการรับหรือส่งต่อข่าวสารรูปแบบส่งต่อกันเป็นกลุ่มง่ายๆ แค่กดแชร์ต่อกัน ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นมักเชื่อถือไม่ได้และไม่เป็นความจริง
ผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะเรียกว่าเป็น Baby Boomer นะคะ อายุประมาณ ห้าสิบห้า up นะคะ ขึ้นไปเนี่ย ใช้จริงๆแล้วใช้อินเทอร์เน็ตน้อยกว่า generation อื่นไม่ว่าจะเป็น Gen Gen Y นะคะ ซึ่งเขาเป็นครองแชมป์การใช้ อินเทอร์เน็ตแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดีย แต่ว่าผู้สูงวัยเองก็ไม่แพ้กันค่ะ ใช้ประมาณกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง โฆษณาก่อกวนเยอะ พอเข้าเว็บไซต์อะไรก็จะมี เอ่อฟีดข่าว ปนกับโฆษณาก่อกวน อันที่สองก็คือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของความ ไม่ค่อยเชื่อถือของข้อมูลที่ปรากฏในโลกออนไลน์เท่าไหร่ก็ยัง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ค่อยเชื่อถือ ก็จะต้องมีการตรวจสอบหลายๆ หลายๆช่องทาง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พบข่าวลวงในสังคมเนี่ยก็คือหลายคือเกือบทุกคนน่ะเคยเจอข่าวลวงกันหมด แล้วก็ส่วนของภัยคุกคามต่อทุกๆช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กและเยาวชน ทางออกในการแก้ปัญหาข่าวลวงที่ยั่งยืนเนี่ยแรกๆเลยหลักอันดับต้นๆเลยก็จะเป็นเรื่องของความร่วมมือของสื่อมวลชน
ความคิดเห็นของผู้สูงวัยระบุว่าผลกระทบของสื่อในช่วงโควิดส่วนใหญ่คือเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การป้องกันการรักษา เช่น ยาสมุนไพรที่ช่วยรักษาโควิด การฉีดวัคซีนที่มีข้อมูลว่าให้ผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีน อันตรายของวัคซีนสร้างความกังวลใจและความตระหนก จนทำให้ต้องส่งต่อข้อมูลเพื่อบอกต่อไปอีกหลายๆคน
เน้นย้ำในเรื่องของการที่จะทำให้ประชากรทุกช่วงวัยรวมทั้งผู้สูงวัยด้วยนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น active citizen active aging นะคะ โดยเฉพาะในช่วงของโควิดเนี่ยค่ะ สำหรับการตรวจสอบข่าวลวงเนี่ยเครื่องมือหนึ่งที่อยากจะเชียร์ให้ พี่ๆในห้องนี้ค่ะ ได้ลองเข้าไปใช้ดูหรือลองเข้าไปลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เข้าไปใน โคแฟก ดอท โอ อาร์ จี นี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนอกเหนือจากกลไกการตรวจสอบข่าวของทางภาครัฐเนอะเขามีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนอะแล้วก็มีรายการชัวร์ก่อนแชร์อะไรต่างๆแต่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งซึ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาทักษะของประชาชน นอกจากนี้อันนี้แน่นอนค่ะ โครงการสูงวัยรู้ทันทันสื่อก็จะเป็นโครงการสำคัญนะคะ ในการที่จะช่วยพัฒนา สู่ผู้ผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ยที่จะติดตั้งอาวุธนะคะ ในเรื่องของการเท่าทันสื่อเท่าทันชีวิตเท่าทันโลกนะคะ แล้วก็ร่วมไปเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคมด้วย
แนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดข่าวลวงเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ซึ่งลูกหลานและทุกๆคนช่วยเป็นหูเป็นตาได้ ขณะที่สื่อมวลชนไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ผู้สูงอายุที่ได้รับข้อมูลเหล่านี้ กรณีไม่แน่ใจหรือสงสัยในความน่าเชื่อถือ ให้สังเกตในเบื้องต้นคือวันที่ของเหตุการณ์ แหล่งข้อมูล และพิจารณาว่าข่าวสารหรือข้อมูลที่ได้รับพบเห็นจากในที่อื่นๆด้วยหรือไม่ หากยังไม่ชัดเจนให้นำข้อความทั้งหมดตรวจสอบได้ง่ายๆที่ ไลน์ แอท โคแฟก หรือเว็บไซต์ โคแฟก ดอท โอ อาร์ จี มาช่วยกันเป็นหูเป็นตากันนะคะ ให้ผู้สูงอายุได้ข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้อง หมดเวลาแล้วนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงเจอกันใหม่ค่ะ วันศุกร์หน้าบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีทางททบห้า วันนี้สวัสดีค่ะ